จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโลกนี้ ไม่มีต้นไม้เลย เคยจินตนาการไหม ถ้าโลกนี้ไม่มีต้นไม้เลยสักต้น ภายในไม่กี่วันโลกจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัว อุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นทันที เพราะไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับความร้อน อากาศจะเริ่มบางลง ไม่มีออกซิเจนใหม่ถูกสร้าง เพราะไม่มีการสังเคราะห์แสง สัตว์ป่าจะเริ่มตาย หรืออพยพ เพราะไม่มีที่อยู่อาศัย และแหล่งอาหาร วงจรน้ำเสียสมดุล ไม่มีการดูดซับน้ำฝน ดินจะพังและน้ำท่วม และแห้งแล้งสลับกันไป คาร์บอนไดออกไซด์สะสมในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้น โลกเข้าสู่สภาวะเรือนกระจกอย่างหนัก มนุษย์จะเผชิญกับภาวะขาดอากาศ อาหารและน้ำในระยะเวลาอันสั้น โลกจะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไม่ได้อีกต่อไป สรุปต้นไม้ไม่ได้แค่ สวย แต่คือผู้ช่วยชีวิตของโลก อย่าลืมปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆ เพราะมันอาจเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันหนึ่ง